พระเอกโดนซัดจนน่วมเพราะไอ้รุ่นพี่คนนี้มันโดนสั่งให้มา test ว่าลูกชายของนักแสดงที่เป็นอัจฉริยะคนนั้นมันจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียว โดยโรงเรียนนี้นั้นมันเป็นสายวิชาการที่ยังเด่นทางด้านกีฬาและการแสดงด้วย แม่ของเขานั้นเรียกได้ว่าเก่งทุกอย่าง ไม่นานพวกนางก็ได้เดินเข้ามา คาซึกิตัวตึงสายการแสดง นิโกะคาราเต้ตัวท็อป มิวะอัจฉริยะ IQ 180พวกเธอนั้นเปรียบดังสามจักรพรรดิของโรงเรียนนี้ ประเด็นคือเขาก็เพิ่งรู้วันนี้เลย ว่าต้องย้ายมาอยู่บ้านเดียวกับพวกเธอ เนื่องจากแม่ของเขาก่อนเสียนั้นดันมีบุญคุณกับคุณพ่อของยายพวกนี้ที่ดูทรงเป็นตัวเป้งในวงการซะด้วย ซึ่งยายพวกนี้มันก็ไม่ยอมรับหรอกนะ เพราะตัวเขานอกจากหน้าตาจะดี การเรียนกีฬาการแสดงเรียกได้ว่าสมเพแต่พวกหล่อนนอกจากเรื่องเหล่านี้แม่งก็ไม่เอาอะไรเรื่องอื่นเหมือนกัน และที่สำคัญบุคลิกในโรงเรียนอย่างตึงที่บ้านพวกมึงนี่รั่วกันจัดขณะบนพระเอกเขาก็เก็บทุกอย่างจนสะอาดหมดจดแล้ว และเพียงแค่วันแรกเท่านั้นเขาก็เริ่มเห็นในสิ่งที่อัจฉริยะทำไม่เหมือนคนอื่น และบางทีความธรรมดาที่อยู่ในตัวเขา มันก็เริ่มจะทำให้พวกเธอรู้สึกถึงบางอย่างขึ้นมาในใจไม่น้อยเช่นกัน กับเรื่องสามสาวสุดเท่มิคาโตโนะดันโก้เกินคาดตามได้ที่บิลิบิลิตอนนี้เลย